สวัสดีค่ะ วันนี้มาพูดคุยกับเขมราชอีกแล้วนะคะ แล้ววันนี้เขมจะพามาพูดคุยในเรื่องของพ่อขุนช้างเจ้าทรัพย์2ที่เขมกำลังจัดสร้างอยู่ในขณะนี้นะคะ เขมจะมาแจ้งและชี้แจงดังนี้ก็คือว่าพ่อขุนช้างเจ้าทรัพย์2ที่เขมจัดสร้างอยู่ในตอนนี้นะคะและกำลังจะเริ่มบวงสรวงมวลสารมหามวลสารในวันที่ 26 กุมภาพันธ์เป็นวัน เลิกเทวาล้างมือรอกินนะคะสุดยอดของที่สุดของพ่อค้าแม่ค้าการทำงานการคุยเจรจาค้าขายนะคะแล้วก็ฝากติดตามพ่อขุนช้างรุ่นเจ้าทรัพย์นี้ด้วยเพราะว่าพ่อขุนช้างเจ้าทรัพย์2เนี่ยเป็นที่สุดของมหามวลสารรวบรวมมาได้ทั้งหมด519ชนิดนะคะแล้วถามว่าพ่อขุนช้างเจ้าทรัพย์2ที่คุณเข็มสร้างเด่นเรื่องอะไรที่แน่ๆเลยค่ะพลังแห่งความเมตตา พลังแห่งมหาเสน่ห์ พลังแห่งความแคล้วคลาดคงกระพันนะคะเดินทางปลอดภัยแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยการคุยการเจรจาการค้าการขายการงานนะคะพ่อขุนช้างนี่เป็นเอกเป็นเด่นสุดยอด ทำไมคุณเข็มมั่นใจว่าพ่อขุนช้างเด่นที่สุด มันมีเรื่องเล่าของพ่อขุนช้างนะคะอย่างบางคนเนี่ยมีความศรัทธาในเรื่องของขุนแผนด้วยทำไมไม่สร้างขุนแผนทำไมสร้างขุนช้างเข็มจะบอกทางนี้ทุกคนน่าจะเคยได้ยินกันมาอยู่แล้วนะคะในเรื่องของการพูดถึงขุนช้างกับขุนแผนในการเปรียบเปยคือขุนช้างเนี่ยไม่ว่าจะมีความร่ำรวยเป็นพื้นฐาน ครอบครัวร่ำรวยนะคะเป็นอภิมหาเศรษฐี 2ก็คือว่าการที่ท่านได้รับข้าราชการได้ยศขุนมาแบบง่ายๆ 3ท่านดูแลหน้าที่การจัดซื้อการจัดหาช้างม้าวัวควายในยุคสมัยนั้นให้กับพระเจ้าแผ่นดิน เท่ากับว่าคุมการค้าการขาย ภายในราชอาณาจักรหรือภายในประเทศ 4. ท่านคุมท้องพระคลัง วันๆนั่งนับเงินค่ะ รวยสบายนะคะไม่ต้องออกไปตรากตำระกำลำบาก 5. ท่านเป็นคนที่รักเดียวใจเดียว 6. ท่านมีภรรยาเอกก็เป็นอภิมหาเศรษฐีในยุคนั้น และ ท่านมีภรรยาที่เป็นภรรยาขัดดอกจำนวน40คนในเรื่องของมหาเสน่ห์ แบบมหาเสน่ห์แบบจับยัดนะคะได้ง่ายๆอย่าฟุกๆอ่ะ ขุนช้างเนี่ยสุดยอดนะคะเป็นที่เลื่องลือเพราะฉะนั้นถ้าท่านถามว่าขุนช้างเด่นอะไรเข็มพูดแค่นี้ทุกคนก็น่าจะแบบ เฮ้ยมันที่สุดนะมันสุดยอด และส่วนขุนแผนล่ะคะขุนแผนกว่าจะได้ขุนยศเป็นไงคะยศขุนเป็นไงคะต้องไปรบ สะเทือนน้ำสะเทือนฟ้าสะเทือนบก เฉียดตายหลายครั้งถูกจับเข้าคุกเป็นไงคะ กว่าจะได้เมียเมียก็ตบตีกันนะ มีเมียแค่4คน น้อยกว่าขุนแผนได้น้อยกว่าขุนช้างตั้ง10เท่าจริงไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเปรียบเทียบกันในเรื่องของอำนาจวาสนาบารมีเนี่ยมันแตกต่างกันดังสิ้นเชิง นะคะเพราะฉะนั้นเข็มเปรียบเทียบให้แค่ตรงนี้แต่ว่าเข็มไม่ได้ลบหลู่ขุนแผนหรือคนที่จัดสร้างขุนแผนแต่เพียงแค่ว่าเข็มเลือกที่จะจัดสร้างพระเลือกในจุดเด่นของพระองค์นั้นๆเอกลักษณ์อัตลักษณ์ของพระองค์นั้นๆที่จะเอามาสร้างเพื่อให้เปิดบูชา ขุนช้างเป็นที่สุดคำเปรียบเปยเป็นเทพเจ้าแห่งความมั่นคงมั่งคั่งร่ำรวย เปรียบเปรยว่าได้อะไรมาง่ายๆเพราะว่าท่านเป็นคนที่มีพลังมีอำนาจมีวาสนาเป็นทุนเดิมเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ดวงชะตาชีวิตเราทุนเดิมเราอาจจะขาดตกบกพร่องนะคะแต่ว่าพอเราบูชาพ่อขุนช้าง เราเพิ่มความศรัทธาเข้าไปนะคะเพิ่มพลังอำนาจวาสนาบารมีเข้าไป เพิ่มการเจรจาค้าขายเพิ่มพลังมหาอำนาจของความเมตตา มหานิยม ความอนุเคราะห์ความสงเคราะห์ 2เพิ่มพลังของความเป็นเสน่ห์มหาเสน่ห์คนรักคนชอบคนหลงคนไหล เพิ่มผงว่านที่เป็นเกี่ยวกับนางกวักผงกวักทั้งหลายกวักเงินกวักทอง โอ้โหสารพัดค่ะแล้วที่สำคัญเนี่ยมันมีผงของพระผงสายเข่าอ้อลงมาด้วยนะคะใส่พระธาตุพระศิวลีใส่พระธาตุพระ ปัจเจกและใส่พระธาตุขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้าลงไปด้วยเพราะฉะนั้นขุนช้างรุ่นนี้ที่สุดของที่สุดของความเป็นมหามงคล สิริมงคลแก่ตัวคนที่มีบูชา นะคะดังนั้นเข็มเปิดจองอยู่ในขณะนี้นะคะจนถึงวันที่15มีนาคม 2566 นี้ในราคาองค์ละ200 บาทเท่านั้นหลังเปิดจองแล้วปิดจองราคาไม่ใช่ราคา200 บาทนะคะดังนั้นเข็มบอกได้เลย แล้วที่สุดของอันนี้ใช่ค่ะคือไม่ทันพ่อท่านเขียวปลุกเสกแต่ว่าเข็มมาใส่เกศาพ่อท่านเขียวใส่ชายจีวรแล้วก็คำหมากของพ่อท่านเขียว นะคะแล้วก็มี เขาเรียกอะไรอะคำหมาก ของ จำไม่ได้นะคะมันมวลสารมันเยอะมากแต่ว่าไม่แน่ใจว่าเป็นของหลวงตามหาบัวหรือเปล่านะคะเพราะคำหมากคือเข็มเพิ่มลงไปด้วยดังนั้นเนี่ยเข้าไปอ่านในมวลสารที่เข็มโพสต์ไว้หน้าเฟซหรือหน้าเพจได้เลยนะคะเข้าไปอ่านมวลสารได้เลยดังนั้นเนี่ยเข็มบอกได้เลยนะคะว่ามหามวลสารเนี่ยที่สุดของที่สุดในการจัดสร้างพ่อขุนช้างเจ้าทรัพย์2นะคะฝากติดตามฝากจองนะคะแล้วก็ติดตามข่าวสาร Facebook แล้วก็เพจแล้วก็ YouTube กดติดตามกดถูกใจกด Subscribe แจ้งเตือนไว้เผื่อจะรับข่าวสารและข้อมูลดีๆของเขมราชในการจัดสร้างวัตถุมงคลหรือพระหรือเครื่องรางต่างๆเข็มพูดคุยกับทุกๆท่านที่ติดตามและเป็น FC ของเข็มแต่เพียงเท่านี้วันนี้สวัสดีค่ะ